ครับพระเบิง ครับอ่าจะกดให้มันนั่น มื้อนี้ก็เป็นวันใน เป็นเวลาอยู่ประมาณ วันที่สิบสองครับสิบสองเมษายนเนาะ เป็นเวลาอยู่ประมาณสิบ นาฬิกาสิบโมงเช้าแล้วครับสี่สิบเอ็ดนาทีครับสี่สิบเอ็ดนาทีพอดีครับ นะครับ อ้าว น้องเนาะเนาะ ครับ กำลังนัวเนียกันเนาะ ครับรถ กระบีบเหลืออยู่สองสองทางอยู่ครับสองสองทางสองสองจราจรครับ ขาเข่าครับขาเข่า ครับขาเข่าขาเข่ามาจากอำเภอเมืองครับตัวนี้เข้าไปทั้งเมืองครับ ทั้งเมือง ครับเบื้องการบีบ บีบบีบกับรถแทบจะเข้าบ่ได้เลยล่ะคันรถใหญ่เข้าบ่ได้ครับ รถใหญ่เข้าบ่ได้ นะครับ ครับ ก็เป็นด้านในตรวจขันวินัยจราจรนะครับ นะ ครับก็ เดี๋ยวผมไปแบ่งกะตั้ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับได้ไพ่แบ่ง สองทาง อ๋อ ครับ ครับนี่ป้ายผู้ควบคุมด่านเนาะ ตั้งตั้งขีดละ โอ้คือบ่ใส่อันผู้ควบคุมให้ได้เนาะบัดนี้เนาะ ผู้ควบคุมบ่มีครับผู้ควบคุมบ่มี น่าจะใส่เขียนยังไงหนึ่ง ครับ ครับเป็นด่าน จราจรเนาะ กวดขันวินัยจราจรครับ กวดขันวินัยจราจรเฮ้า ครับกะ กะพูดถึงว่ากะอำนวยความสะดวกน้ำล่ะครับอำนวยความสะดวกน้ำ แล้วก็ครับอำนวยความสะดวกน้ำแล้วก็
ครับ
ตรวจขันวินัยอ้าวมีหยังจะว่าว่าครับท่านผู้กอง
ครับช่วงนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมชมด่านของเรานะครับพี่ครับด้วยความยินดีครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับ
อ่ะ ครับ ครับ ครับครับครับ
ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ
การบังคับใช้กฎหมายจะเข้มข้นขึ้นมาบ้างครับแต่ก็
อ่า
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้
ครับครับ
ทั้งอำนวยความสะดวกทั้ง
ครับ
บังคับใช้กฎหมายควบคู่กันนะครับ
ครับครับ
อยู่กึ่งๆพอดีนะครับต้องมีกึ่งกลางนะครับพี่น้องได้รับความสะดวกด้วยนะครับ
ครับครับครับ อ่าครับครับครับ ครับอำนวยความสะดวกครับการรู้สึกว่า
ต้อง ครับ
จะบ่มีหยังครับนอกจากว่าจะสงสัยครับ
ครับ
ทำเรื่องการก็ค่อยค่อยจะตรวจค่อยจะดูแลครับค่อยจะดูแลตรวจตรวจก็คือบางอย่างกับกล่าวตักเตือนเนาะ
ครับ
ครับกล่าวตักเตือน
ครับต้องขอขอบคุณขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับกะเบิ่งว่ามีหยังครับกะรู้สึกว่าถูกต้องตามระเบียบยึดบัน อ่าบิดาว่าต้องใส่ผู้ควบคุมด่านน้ำเลยเด้อจังหน่อยหนึ่ง
เอามาอยู่
ว่า
มันจะให้ผมเขาผม ผมเลย
ว่าว่า เออมัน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 
ผมเลยได้หลายครับไอ้บางทีแบบมัน
มันมันมันค่อยถูกต้องมันค่อยถูกต้อง
ครับครับไอ้ครับ
ไปเบิ่งหลังโรงพยาบาลมีก็เลยนั่นก็บ่เป็นหยังกะกะค่อยปรับปรุงไว้เนาะ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ปรับปรุงปรับปรุงครับ
ครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
อ่ะ ครับครับค่อยปรับปรุงปรับปรุงครับอันนี้เพิ่นก็น้อมรับครับ อ่ากะ บ่ได้รู้รู้จักกันดอกครับคือเฮ็ดดีเฮาก็ย่องครับการเฮ็ดบ่ดีเฮาก็บ่ย่องอะเนาะ ครับอันนี้คือเฮ็ดดีนี่เห็นบ่ครับเพิ่นระบายเห็นเพิ่นสงสัยเพิ่นก็สิโบกให้เข้าไป ตรวจสอบจักหน่อยนึงก็ประมาณนี้แหละครับถ้ารถหลายเพิ่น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 ก็ระบายอยู่ครับบ่ว่าบ่ระบาย
ครับมันมันว่าให้ติดครับ
ครับบ่ให้ติดกาสิบ่ให้เป็นบ่ให้พี่น้องเขาเป็นภาระครับบ่ให้พี่น้องเขาเป็นภาระ เนี่ยแต่ว่าก็เสียเวลาหน่อยนิดครับเสียเวลาหน่อยนิดครับน้อยนิดครับอ่าอ่า เออเบียดเบียดซ้ายเข้ามาครับมันค่อยบ่ติดครับ ครับ อ่ะก็เอาซ้ำนี่แหละผมจะเดินทางต่อครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมเนาะครับสวัสดีครับจากศักดิ์ อภิชัยวิวอินครับครับสวัสดีครับสวัสดี